จักรยานยนต์
จักรยานยนต์เขาล้มอยู่ข้างหน้าค่ะหนูไม่ทราบทะเบียนค่ะพี่
ไม่ทราบทะเบียนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วรถคุณทะเบียนอะไรคะ
ค่ะทะเบียนใครนะคะพี่เดี๋ยวแบบพี่เขาโต๊ะพี่รถหนูจะแตกพี่บาสอย่าเอาแขนเอาไปพี่บาสหยุดพี่บาสหยุดพี่บาสอยู่เฉยๆพี่บาสแฟนหนู
เป็นทะเบียนอะไรคะ
ของหนู4613ค่ะพี่
4613ค่ะพี่หมวด
พี่อย่าเอาแขนไปเดี๋ยวมันถีบพี่อย่าเอาแขนไปยันเดี๋ยวแขนพี่เจ็บ พี่
ค่ะทราบหมวดอักษรไหมคะ
ค่ะพี่เขาช่วยหน่อยค่ะพี่บาสเดี๋ยวมันโดนพี่บาสพี่ช่วยหนูก่อนคนอยู่เต็มเลยแต่ว่าไม่ช่วยหนูป๊าป๊า ป๊าป๊าระวัง ไอ้เหี้ย อย่า ไปเป็นอะไรไปหยุดอย่า ไปขอร้อง ไม่เอา ไปต้องใจเย็นๆนะ
พี่ไปโรงพักก่อนเลยดีกว่าครับ ไปครับขับรถไปเลยพี่ไม่ต้องไป
พี่พี่ พี่
พี่โดนทำร้ายอะ
พี่ พี่ พี่
ไปก่อนเลยพี่ไปก่อนเลย
พี่
สตาร์ทค่อยๆเดี๋ยวพี่เดี๋ยวค่อยๆถอยออกนะ
พี่ พี่ ขอบคุณค่ะพี่หนูฝาก
พี่ถอยหน่อยเด็ ถอยก่อน พี่เนี่ยตรงนี้มันมีป้อมตำรวจอะ
ขอบคุณค่ะ
ไปอยู่ตรงที่มีตำรวจอะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเมื่อกี้อัดคลิปไว้ไหมพี่
อะไรค่ะ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ขอบคุณ ทำไมอ่ะ ป้า ค่อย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  เลือด
ใจเย็นๆ